ก็เอาละครับก็กราบสวัสดีน้องๆเด็กไทยทุกท่านทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับช่อง BreeS Channel นั่นเองนะครับก็ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire นั่นเองนะครับผมวันนี้พี่ก็จะมาอัปเดตกิจกรรมนะครับผม กิจกรรมชุดปีกนกมาแล้วนะครับผมนะครับสำหรับชุดแรกนะครับผมชุดหนึ่งที่ ยูทูบเบอร์ดังชอบใส่นั่นเองนะครับก็เป็นพี่ RUOK นั่นเองนะครับชอบใส่นะครับชอบใส่เล่นนะครับก็เป็นที่ ฮิตยอดฮิตในไทยเลยนะครับสำหรับชุดนี้นะครับก็มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวพี่จะมารีวิวให้ดูนะครับว่าเล่นยังไงนะครับว่าเป็นกิจกรรมอะไรบ้างนะครับในส่วน ชุดปีกนกที่สุดแลเลยนะครับผมก็คลิปนี้นะครับผมพี่มีแจกเพชรกันด้วยนะครับใครที่อยากได้เพชรฟรีๆนะครับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์คลิปนี้คอมเมนต์ UID คอมเมนต์ที่เฟซตัวเองลงไปใต้คลิปนี้ได้เลยแล้วก็อย่าลืมใส่แฮชแท็ก BreeS Channel กันด้วยนะครับเดี๋ยวจะไม่ได้เพชรนั่นเองนะครับผมมาโอเคนะครับก็ ก่อนจะไปดูกิจกรรมปีกนกกันนะครับผมเดี๋ยวพี่พามาอัปเดตกิจกรรมที่เข้ามาใหม่ล่าสุดเมื่อคืนก่อนนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับอย่างแรกเลยเนี่ยก็จะเป็นในส่วน ลูกซองม่วงนั่นเองนะครับลูกซองม่วงมาเปิดขายในส่วนนี้นะครับนี่อาวุธนะครับผม กล่องละ60เพชรเท่านั้นเองนะครับนี่นะครับก็ประมาณนี้เดี๋ยวพี่ซื้อเทสสักหนึ่งกล่องแล้วกันนะครับ60ปุ๊บ เปิดเลยแล้วกันครับผมปุ๊บ พึบเรียบร้อยครับผมเกลือไปครับผม7วันโอ้โหโคตรเกลือนะครับก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับ ลูกซองม่วงนะที่เข้ามาใหม่เมื่อคืนแล้วก็มีอีกอันนึงก็จะเป็นในส่วนLucky Royale นะครับ Lucky Royale อยู่ในตู้สุ่มเลยนะครับนี่ อยู่ตรงนี้นะครับนี่ตู้สุ่ม EVO ก็เป็นชุด เซตชุดที่มาใหม่นะครับนี่เป็นไงอย่างเท่นะครับผมก็มีหลากหลายสีเลยทีเดียวนะครับนี่เห็นไหม อย่างเท่นะครับผมก็มี3สีด้วยกันนะครับโอเคมา เพื่อการเสียเวลานะครับเดี๋ยวพี่จะพาไปดูในส่วนกิจกรรมปีกนกกันเลยนะครับผมว่า เล่นยังไงรูปแบบไหนนะครับว่าออกง่ายกันหรือเปล่านะครับมาเดี๋ยวพี่พาไปดูเลยก็อยู่ในส่วน เซิร์ฟบราซิลอยู่นะครับนี่นะครับเดี๋ยวพี่พาเข้าไปดูเลยนะครับว่ารูปร่างหน้าตากิจกรรมจะเป็นยังไงนะครับผมก็คลิปนี้มีรับของฟรีกันด้วยนะครับในส่วนตัวละครแล้วก็ ice wall นั่นเองนะครับรับฟรีๆกันยกเซิร์ฟเลยเดี๋ยวพี่จะมาสอนรับกันนะครับผมเนาะโอเคเดี๋ยวรอสักครู่นะครับในส่วนกิจกรรมชุดปีกนกสุดแลนะครับนี่มาแล้วนะครับในส่วน ชื่อกิจกรรมในส่วนเซิร์ฟบราซิลเนี่ยก็จะเป็น คาคาด้านั่นเองนะครับนี่ก็จะเป็นในส่วนกิจกรรมที่เคยมาเซิร์ฟไทยนั่นแหละนะครับที่เคยเล่นกันก็เป็นการเก็บโทเค็นปีกนกนะครับเพื่อจะมาแลกของรางวัลนะครับตามนี้นะครับมีทั้งเซตผู้ชายผู้หญิงนะครับผม มีทั้งเซตผู้ชายผู้หญิงก็ เดี๋ยวพี่พามาดูในส่วนของรางวัลอันนี้ก็คือประวัตินะครับที่เราได้รับรางวัลนะครับก็คือย่อยได้นะครับย่อยได้เดี๋ยวพี่มาส่งให้ดูนะครับพี่มี117เพชรนะครับในส่วนของรางวัลเนี่ยดูตรงไหนวะเนี่ยดูข้างในนี้หรือเปล่าอ๋อมีแค่นี้นะครับผมนี่ก็มีเสื้อนะครับปีกนกของผู้ชายของผู้หญิงนะครับมีรองเท้านะครับมีกระเป๋านะครับนี่นะครับผมแล้วก็ มีในส่วนหมวกนั่นเองนะครับก็จะเป็นลายปีกนกในเสื้อเลยโอ้โหอย่างเท่ว่ะเฮ้ยกางเกงก็เท่แล้วนะครับผมเนาะก็5โทเค็นเรารับเป็นเสื้อเลยนะครับแล้วก็4โทเค็นรับเป็นตัวนี้นี่เป็นเสื้อผู้หญิงนะครับผมมาเดี๋ยวพี่ขอสุ่มไปที่5ครั้งเลยแล้วกันนะครับปึ๊บไป แล้วก็กด ปึ๊บไป ดูสิได้เฮ้ยมาแล้ว1โทเค็นนี่ เฮ้ยออกโคตรง่ายอ่ะดูดิ เฮ้ยมาแล้ว1โทเค็นโอ้โห ไว้ว่าเนี่ย แล้วก็เนี่ยเห็นไหมเราสามารถย่อยได้นะครับนี่เห็นไหมนี่ติ๊กติ๊กติ๊กแล้วก็มากดย่อยตรงนี้นะครับนี่แต่ยังย่อยไม่ได้มันต้องขึ้นตรงนี้ก่อนน่าจะครบ5อันขึ้นไปนะครับเดี๋ยวพี่จะกดไปอีก1ครั้งนะครับผมปึ๊บไป ออกอีกไหม ครั้งนี้ไม่ออกนะครับโอ้โหครั้งแรกไม่ออกโคตรง่ายว่ะเราสามารถย่อยได้นะครับผมเดี๋ยวพี่ย่อยก่อนปึ๊บเห็นไหมเลือกทั้งหมดปั๊บแล้วก็ย่อยครับผมปึ๊บได้ไหมนี่เป็นไง เฮ้ย ได้หมวกแล้วก็ได้กระเป๋ามาแล้วได้กระเป๋ามาแล้วเฮ้ยออกง่ายว่ะ นี่สามารถย่อยได้อีกเห็นไหมมา2อันแล้วเห็นไหมนี่พี่ได้เก็บได้โทเค็น2อันแล้วเฮ้ยออกโคตรง่ายว่ะไปอีก39ครับผมไป พึบ พึบ โอ้ครั้งนี้ไม่ออกนะครับสามารถย่อยได้สามารถย่อยได้ไม่เป็นไรนะครับผมถือว่าออกง่ายนะ สุ่มแค่ครั้ง2ครั้งนะดูดิได้โทเค็น2อันแล้วนะครับมา ปึ๊บแล้วก็กดเข้าไปที่กระเป๋าครับผมแล้วก็กดทั้งหมดแล้วย่อยดูซิว่าจะได้อีกอันไหมปึ๊บมา โอ้โหไม่ได้นะครับไม่เป็นไรนะครับก็ถือว่าออกง่ายนะครับผมพี่หมดไป100เท่าไหร่นะ100เท่าไหร่นี่แหละนะครับได้มา2โทเค็นนะครับ2โทเค็นปีกนกนะครับก็การเล่นกิจกรรมก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็จะเป็นในส่วน กดครั้งแรก9เพชรนะครับแล้วก็5ครั้ง39เพชรนะครับผม ก็ มีโอกาสได้ ค่อนข้างเยอะนะครับมีโอกาสได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับโอเคนะครับแล้วก็กิจกรรมรับ ice wall ฟรีๆนะครับก็จะเป็นกิจกรรม top up นะครับเติมครบ300 diamond นะครับก็เลือกเอาเลยนะครับว่าจะเอาอันไหนนะครับนี่เห็นไหมมีทั้ง ice wall ตัวนี้นี่ ice wall ชิบะไอแล้วก็อันนี้นี่ ฟรีๆเลยนะครับถ้าเราเติมครบ300 diamond นะครับผมนี่ ประมาณนี้แล้วก็มีในส่วนรับตัวละครฟรีด้วยนี่เดี๋ยวพี่รับเลยละกันนะครับเอาเป็นตัวไหนดีวะเนี่ย เอาตัวไหนเนี่ยรับฟรีๆเลยนะเนี่ยเนี่ยกดรับเนี่ยตรงนี้เห็นไหม เอาเป็นตัวนี้ละกันฮายาโตะนี่แล้วก็กดรับพึบ นี่ที่เลือกก็คือฮายาโตะนะครับกดตัวลงมาเลย พึบ เรียบร้อยนี่เป็นไงรับเรียบร้อยครับผมกดใช้ทันทีไปเลยนะครับก็รับฟรีๆไปเลยนะครับสำหรับตัวละครนะครับรับยกเซิร์ฟเลยนะครับแล้วก็มีในส่วนตัวละครเอล็อกด้วยนะครับนี่รับฟรีๆยกเซิร์ฟเลยนะครับนี่เห็นไหมเลือกเอาเลยว่าจะเอาไหนนะครับแต่ว่าไม่ถาวรนะครับผมมี4วันเนาะก็เป็นเซตเป็นเซต มาแบบนี้เลยนะครับนี่ ให้เราเลือกเอาเลยนะครับอันนี้เป็น login นะครับรับฟรีนะ พี่ขอเป็นเอล็อกแล้วกันปึ๊บรับไปเลยเป็นไงเรียบร้อยนี่ นะครับก็รับฟรีๆยกเซิร์ฟนะครับแล้วก็ในส่วนอื่นก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับผมนะเป็นกิจกรรมเก่าๆแล้วนะครับแต่ว่าที่มาใหม่ก็จะเป็นในส่วนนี้ กิจกรรม คาคาด้านั่นเองนะครับนี่ก็เป็นกิจกรรมปีกนกนั่นแหละนะครับมี2เซตด้วยกันนะครับมี2เซตเป็นเซตผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงนั่นเองนะครับเซตผู้หญิงเนี่ยหมวกก็จะหันมาข้างหน้านะครับผมส่วนเซตผู้ชายหมวก ก็จะหันไปข้างหลังประมาณนี้ตามรูปนี้เลยนะครับผมก็ถือว่าเท่ทะแลเลยนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผมก็อยู่ในส่วน เซิร์ฟบราซิลนะครับก็ถือว่าออกง่ายนะครับผมก็เหมือนกิจกรรมอะไรนะ ที่อยู่ในไทยที่ผ่านมาเหมือนกันเล่นเหมือนกันครับเป็น กด1ครั้งนะครับแล้วก็กด5ครั้งนั่นเองนะครับเพื่อจะสะสมโทเค็นแล้วก็มาย่อยได้นั่นเองนะครับก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับกิจกรรมเซตปีกนกนะครับที่จะเข้ามาไทยเร็วๆนี้นะครับใครที่รออยู่เนี่ยเติมเพชรรอไว้ได้เลยนะครับเติมเพชรรอไว้ได้เลยแล้วก็ในส่วนกิจกรรมสายฟรีนะครับผมสายฟรีก็ยังไม่หมดนะ กิจกรรมสายฟรีอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ตรงไหนนะ <coughs> ตรงนี้นะครับผม นี่นะครับเป็น ลงเล่น15นาทีนะครับถึง120นาทีได้รับเป็นตั๋วนะครับ4ตั๋วเลยวันละ4ตั๋วนะครับถ้าครบ5วันหรือเปล่าวะ12 13 14 15 16 5วันนะครับก็ได้รับเป็น20ตั๋วเลยนะครับผมเนาะก็อย่าลืมมาลงเล่นกันนะครับผมแล้วก็อีกอันนึง เป็นในส่วนนะครับสังหาร5คิว10คิว30คิวนะครับเป็นกล่องนะครับนี่เป็นกล่อง skin ปืนนะครับ skin ปืนซุปตานั่นเองนะครับแล้วก็เป็นรูปโปรไฟล์นะครับผมนี่รูปโปรไฟล์หัวโตแล้วก็เป็นในส่วนระเบิดซุปตานั่นเองนะครับรับฟรีๆยกเซิร์ฟเลยเนี่ยเพียงแค่สังหารครบ30คิวนะครับรับไปทั้งหมดเลยก็จะประมาณนี้น่าสำหรับกิจกรรมที่เข้ามาใหม่นะครับก็ รอให้กิจกรรมปีกนกเข้ามานะครับเดี๋ยวพี่มารีวิวให้อีกทีหนึ่งนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เลยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้กะคำว่าสวัสดีครับ